เราก็จะมาเตรียมแปลงกันนะคะวันนี้ เพราะว่าอีก4วัน5วันก็จะเอาเมล่อนนี้ลงแปลงค่ะ นี่เราก็กำลังลมควันโรงเรือนอยู่นะคะเนี่ย ก็จะไล่พวกแมงหวี่ขาวนะคะ แมงหวี่ขาวนี่ตัวไวรัส ลงเมล่อนเลยนะคะทำให้เมล่อนของเรา มี โรคเยอะ ค่ะวันนี้เมล่อนของเราก็ได้10วันแล้วนะคะ จากที่เอาเมล็ดลงในถาดนะคะ วันนี้ก็จะทำการปลูกแล้วค่ะ แล้วก็มาดูวิธีการปลูกกันนะคะว่าเป็นไงค่ะ ใบเขาก็ สวยกำลังสวยเลยค่ะ สมบูรณ์มากเลยนะคะ เพราะว่าในพีทมอสเขาก็จะมีอาหาร อยู่ ถ้าดินที่เราเพาะธรรมดาเขาก็ไม่งามแล้วใบเขาก็จะเหลืองในพีทมอสแต่ว่าถ้าเกิดเลย15วันไปแล้วเขาก็จะอาหารในพีทมอสเขาก็จะหมดนะคะ เขาก็อยู่ได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะแต่ว่าถ้า ถึง15วันใบเขาก็ต้นเขาก็จะโตมากแล้วก็จะ ไม่ดีนะคะ โตเกินไปค่ะ เราก็จะ เอาเมล่อนไปลงแปลงนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะบีบบีบบีบเขาอย่างนี้นะคะเนี่ย แล้วเราก็จะดึงต้นเข้ามาอย่างนี้ ต้นเขาก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ย รากเขาก็จะเริ่มออกเลย อันนี้10วันพอดีเลยนะคะเนี่ย ต้นเขาก็จะสมบูรณ์ประมาณนี้นะคะเนี่ย เราก็จะได้ต้นเมล่อน แล้วเราก็จะเอาไป ลงแปลงปลูกนะคะ ตอนเราก็จะรดน้ำเฉพาะช่วงเช้านะคะ พอ ช่วงเย็นเราก็จะไม่รด เพราะว่าถ้าเกิดเขาเปียกเราจะบีบไม่ออกจากถาดนะคะ คือ ช่วงเช้านี่เราต้องลดแต่ลดปริมาณน้ำลงนะคะ ไม่ต้อง ลดเยอะเหมือนที่ทุกวันที่เราลดนะคะ เพราะเขาเปียกแล้วเวลาเราบีบมันจะแตกเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้น้ำเลยนะคะ เราจะให้น้ำวันหนึ่ง3ครั้ง ตอนที่เราปลูกใหม่ๆ เราก็ดูว่ามันแห้งหรือเปล่านะคะ ถ้าแห้งเราก็ให้เพิ่มค่ะ ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะต้องการน้ำเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ ให้ทีละนิด บ่อยๆนะคะ ไม่ใช่ให้เยอะๆท่วม อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ รากเขาก็จะเน่านะคะ เราก็จะทำการให้น้ำประมาณ นาทีหนึ่งนะคะ นาทีหนึ่งก็ พอแล้วค่ะ เขาก็ได้ประมาณครึ่งลิตรนะคะ ใหม่ๆเราก็ให้น้ำประมาณครึ่งลิตร แล้วพอสัก7วันนี้เราก็จะให้ น้ำ เป็นปุ๋ยหมักของเรานะแต่เป็นสูตรน้ำนะคะเราก็จะใส่ไปในถังนะคะ แล้วเราก็จะให้เขา สัก3วันครั้งนะคะ เราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเราก็อาจจะใช้ประมาณ1หรือ2ครั้งค่ะ ที่ตอนที่บังคับ ดอกเขานะคะ ช่วงนั้นนะคะ เราก็จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเยอะนะ เราก็จะใช้ปุ๋ยที่เราหมักเองนะคะ ทั้งหมักทางดินแล้วก็ให้ทางน้ำทางใบนะคะแล้วเราก็จะฉีดพ่นทางใบด้วยนะคะน้ำหมักของเรา แต่เราก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าน้ำหมักนี่เขาก็เป็นกรดเนาะ อันนี้มันเป็นดินที่เรา ผสมเองนะคะแล้วก็จะ มีแกบดิบแกบดำขี้วัว ค่ะ แล้วก็รำข้าวนะคะ เราจะผสม